สวัสดีครับแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับพี่น้องวันนี้พบพ้อกับช่องนาย ชาแนล ครับพี่น้องครับ วันนี้มาเบิ่งบรรยากาศบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับล่าสุดพี่น้อง นี่ครับหลังจาก อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งซุมื้อนะครับความคืบหน้าก็มีมาเรื่อยๆพี่น้องนะครับ มื้อนี้ก็ถือว่านะครับ บ้าน อีหล่าครึกครื้นเป็นพิเศษนี่ครับจักรถไผต่อรถไผล่ะมื้อนี้นะครับรถหมอลำรถช่างร่วมกัน มันว่างานใหญ่อะโลดพี่น้องนี่ครับ ความคืบหน้าล่าสุด อยากให้พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านได้ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อฝากเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ช่องน้อยๆนาย ชาแนล นำเด้อพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับสะอาดแรงพี่น้องบ้านอีหล่านะครับ ดูดีขึ้นเลยนะครับ อืม เบิ่งบรรยากาศนะครับ ให้ เอฟ ซี ได้เบิ่ง แฟนคลับได้เบิ่งนะครับทางบ้านได้ติดตามรับชม ถือว่าเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยเป็นอย่างมากนะครับ ใกล้สิพร้อมขึ้นบ้านใหม่ปีใหม่แล้วพี่น้อง นะครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศสดๆนี่ครับหน้าบ้านให้พี่น้องได้ติดตามเบิ่งนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมนำ นะครับ เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งนี่ครับย่างเลาะย่างทัวร์ย่างชมหลังบ้าน เบิ่งช่างนะครับช่างเฮ็ดงานพี่น้อง อือ เออเดี๋ยว นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศล่าสุด บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง นะครับ ความคืบหน้าก็มีให้พี่น้องเห็นเรื่อยๆครับ เมื่อวานก็ มาติดสเตนเลสนะครับติดราวกันตกนะครับก็บ่แล้วมื้อนี้ก็มาใหม่มื้อนี้ก็ ราวจับนะครับราวจับขึ้นทางบันไดขึ้นนะครับ อืมพี่น้อง ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว บ้านหลังนี้แล้วก็สิไปปรับภูมิทัศน์ใหม่เด้อพี่น้อง เฮ็ดระเบียบ เมื่อวานทีมงานจัดสวนก็มาเบิ่งแล้วนะครับ มา confirm แล้วว่าสิเข้ามามื้อใดเดี๋ยวแจ้งพี่น้องอีกเทื่อหนึ่งนะครับให้บ้านหลังนี้แล้วก่อนพี่น้อง นี่ครับเกินความเป็นจริงเลยนะครับมื้อนี้ นี่ครับ นี่ก็คืองานเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ครัวนะครับ เหลือแค่กันเปื้อนยังบ่ได้ปูกระเบื้องนะครับ ผนังนี่ครับ ตอนนี้กำลังยานแนวรอยต่อนะครับ นี่ครับ สีนี่ก็โทนเทาพี่น้องนี่ครับ โทนเทาห้องเดียวกันกับน้องอุ๋งอิ๋งครับ ห้องเดียวกันเลยพี่น้อง นี่ครับ แล้วก็ตัดด้วยขอบบัวสีขาว นี่แหละพี่น้อง ความสวยงาม ช่วงนี้ซะ นี่ครับ ช่วงนี้เพิ่นก็ยากเกี่ยวข้าวนะพี่น้อง ช่างบางคนก็มาแหน่บ่มาแหน่นะครับ ก็บ่เข้า ก็นะครับ บ่ว่ากันพี่น้อง เพราะว่าหน้าเกี่ยวข้าวนะครับ ไผก็เกี่ยวข้าวนะครับ พี่น้องก็ทางบ้านก็คือสิยากข้าวยากน้ำคือกันนะครับ เพราะช่วงนี้ก็ อ่า ใกล้กลางกลางเดือนแล้วนะครับ กลางเดือนพฤศจิกานะครับ ข้าวน้ำก็บ่ทันแล้วทางบ้านนะครับ อ่า ช่างเพิ่นก็มาแหน่บ่มาแหน่นะครับ พี่น้องก็คอยติดตามรับชมกันไปนี่ครับ บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนี่ครับ นะครับ บ้านหลังใหญ่ก็ถือว่ายังสีสดงามอยู่คือเก่าพี่น้อง สีบ่ตกครับ เพราะว่าเราใช้สีเบเยอร์คูลนี่ครับ นี่ เพราะว่าอีหล่าเป็นพรีเซนเตอร์ได้พร้อมเลยก็ ว่าอีหล่าเป็นพรีเซนเตอร์กับบอสโจนะครับ อืม สีเบเยอร์นะครับ มื้อนั้นเพิ่นก็มารีวิวบ้านเองเลยนะครับอีหล่านะครับ ถือว่าสวย สวยงามครับ เบิ่งสแตนเลสเหลื่อมงามพี่น้อง บ้านหลังนี้งามอีหลีนี่ครับ นะครับบรรยากาศหลังบ้าน แม่น้อยเพิ่นก็ไปออกไปซื้อกับข้าวพี่น้องเพราะหมอลำมาหลายซื้อกับข้าวมาเฮ็ดสู่กันกินครับ นี่ครับงานสแตนเลสก็มาเก็บงาน รอบสุดท้าย ก็ต่อไปเดี๋ยวสร้างสีนะครับสร้างสีแล้วก็สิสร้างอลูมิเนียมประตูนะครับ ประตูบัวนะครับบัวภายในนะครับ อีกบ่หลายนี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ในความสนใจเป็นอย่างมากเลยนะครับบ้านหลังนี้ เห็นบอกเขาพอกรรชัยเราอยากได้นะครับพอกรรชัยอยาก ไปเฮ็ดอยู่สวนเรานะครับสวนทุเรียนเรา นี่ครับอยู่อุบลเราว่า อยากได้แบบนี้ล่ะพี่น้องนี่ครับชมบรรยากาศข้างบน วิวงามเด้อพี่น้องหลังบ้านนะครับช่วงนี้ก็หน้าเกี่ยวข้าว สวยงามครับ บ้านหลังใหญ่ นี่ครับ
ส่วนหลังใหญ่นี้คือขึ้นบ้านใหม่วันที่หนึ่งมกรานะครับ ขึ้นบ้านหลังใหญ่นะครับหนึ่งมกราขึ้นบ้านนี่หลายเด้อพี่น้องเด้อ ลำวันที่สามสิบเอ็ดลำอยู่ยโสธร
นี่ครับใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง เร็วนะครับขึ้นบ้านใหม่นะครับวันที่หนึ่งนะครับพี่น้อง หลังใหญ่หรือว่าพร้อมหลังนี้เลยก็ว่าได้พี่น้องหลังนี้ก็ใกล้สิแล้วแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ นะครับเขาก็สิมีบัวบัวติดพี่น้องนะครับ เพราะว่าสร้างสีเพิ่นเว้นไว้อยู่นะครับยังทาบ่ทัน แล้ว นะครับ อันนี้ก็อีกโทนหนึ่งนะครับโทนของโทนนี้นะครับ แต่ว่าสวย นะครับสวยงาม ทีมสร้าง ลุยงานเต็มที่มาเลย ห้องน้ำก็สวยมีเคาน์เตอร์ วางแชมพูนี่ครับครีมอาบน้ำพี่น้องนี่ครับ มีหมดทุกรูปแบบ บอกคอยจะบอกครับ เอาละครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆทีมสร้างครับคลิปนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ